สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่องแบม channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนะคะสั้นเรื่อง ลูกสาวอยากได้ iPad เครื่องใหม่เย่ๆไปดูกันเลยค่ะ โฮ้ยคอมเครื่องเนี้ยของคุณแม่ เล่นได้ก็ไม่ถึงชั่วโมง เดี๋ยวคุณแม่ก็มาเล่นอยากมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองจังเลย คุณแม่ก็ไม่ให้เล่น ไม่สนุกด้วยอยากเล่นเกมอันนี้มาเล่นเกมไม่ได้ เพราะคุณแม่เอาไว้ทำงาน แล้วก็เล่นได้แต่ YouTube อ่ะเบื่อ ทำยังไงดีนะ ขอนอนคิดก่อนละกันไปขอคุณแม่ดีกว่า ไปดีกว่า เราต้องพูดดีๆ คุณแม่ค่ะ คุณแม่ ว่าไงจ๊ะนุ่มนิ่ม คือหนูอยากได้ iPad เครื่องใหม่ เอ้า แล้วของแม่หนูไม่ได้นะจ๊ะ คือของคุณแม่มันไม่มีเกม แต่มันมีแค่พวกใบงานของคุณแม่ แล้วก็มีแค่ YouTube หนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ แต่หนูเพิ่งอายุได้5 ขวบอยู่เลยนะจ๊ะ นะคะคุณแม่หนูสัญญาว่าหนูจะไม่โหลดเกมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้แม่คิดก่อนนะจ๊ะ ไปเล่นสนามเด็กเล่นกับเพื่อนก่อนเดี๋ยวแม่ตามไปนะจ๊ะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวรอถูกหวยรอถูกหวย ชาติหน้าหรือเปล่าที่จะรอถูกหวยเนี่ย เล่นสนามเด็กเล่นตลอดเลย โทรศัพท์ก็อยากมีเป็นของตัวเองแม่ เฮ้ย อ้าวทำไมวันนี้กัปตันไม่มา อ้าวมาแล้วกัปตัน กัปตัน มีอะไรแม่ฉันไม่ให้เล่นกับเธอเพราะบ้านเธอจน อ้าว <laughs> ทำไมกัปตันถึงพูดกับเราแบบนี้ เราไปดีกว่า เราไม่มีโทรศัพท์ไง คุณแม่ เพราะคุณแม่ ไปซื้อหวยดีกว่าฉัน ไปซื้อหวยดีกว่า นุ่มนิ่มเอากระเป๋าให้แม่หน่อยสิจ้าลูก ค่ะคุณแม่ นี่ค่ะคุณแม่ ขอบใจจ้า ไปนั่งเล่นโทรศัพท์รออาแม่ให้ยืม เดี๋ยวแม่จะไปซื้อหวยก่อนนะจ๊ะ ค่ะคุณแม่เอามาค่ะ นี่จ้า ไปนั่งเล่นเราเลยนะจ๊ะ ค่ะ ไปสะพายนุ่มนิ่มดีกว่า ไปซื้อโทรศัพท์ให้นุ่มนิ่มก่อน นุ่มนิ่มต้องดีใจ
มึงก็ส่งมาเถอะ
เอ้ย เปียว อ้าวว่าไงจ๊ะ คือโทรศัพท์ที่ฉันฝากแกไว้อะ iPhone อะเอามาสิ อ่ะ ขอบใจจ้า
ไอพาร์ท
แล้วแกจะเอาไปทำไมตั้ง iPhone
ไอพาร์ท
ฉันจะเอาไปให้ลูกฉัน ลูกแกเนี่ยนะใช้ iPhone ไม่ต้องพูดมากหรอกฉันรวย
กูเรียกมึงไม่ได้ยินหรอก
โอ๊ย
ไอพาร์ท
กลับบ้าน
บอกกูเด้อ
ซื้อให้ลูกเสร็จแล้ว ลูกฉันจะต้องดีใจ
กูไง
อีบิวตี้นะ
เออ
ไอ้ยำไก่จังวะ
แต่กูได้โทรศัพท์ใหม่ไง
ผัด
กูเท่อะ
มึงเอามาจากไหน
นุ่มนิ่มต้องดีใจ
อ๋อที่มันให้แลกหนึ่งอันน่ะเหรอ
ไม่ใช่
เออ
ใช่ชุดปลาฉลามอ่ะ
อ๋อ
เป็นรูปอะไรนี่
อุ๊ย เกือบชนไปแล้ว
อ่ะ
เป็นรูปอะไร
รูปอะไรวะ
ชุดกูอ่ะ
ปลาฉลามไง
แล้วสัตว์เลี้ยงกูล่ะ
เพนกวิน
เออ ตบมือให้เลย
เย้ คุณแม่กลับมาแล้ว คุณแม่ค่ะ คุณแม่
มันก่อน
คุณแม่ค่ะ นี่ค่ะ โทรศัพท์คุณแม่
มันอยู่ในกลุ่มบอก
จ้าขอบใจจ้ะนุ่มนิ่ม ไปกันค่ะ คุณแม่ จ้ะไปนุ่มนิ่ม แม่มีอะไรให้นุ่มนิ่มด้วยนะแต่นุ่มนิ่มต้องหลับตานะจ๊ะ จริงเหรอคะ
ไอ้พาแป๊บนึงกูเชิญไอ้เธอมาก่อน
โห ต้องเป็นโทรศัพท์แน่ๆเลย ไหนคะคุณแม่ หลับตาจ้านุ่มนิ่ม หลับตาแล้วค่ะ เอามือมาสิจ๊ะ นี่อ่ะ เย้ คุณแม่ซื้อโทรศัพท์ iPhone ให้หนูดีใจจังเลย
เออแหลกไปสองเลย
ขอบคุณค่ะคุณแม่จุ๊บมั่ว
มึงแหลกกูด้วย
หนูขอไปเล่นก่อนนะคะ แต่อย่าโหลดมั่วนะนุ่มนิ่ม
อยู่ๆก็พูดเจอสก๊อตอะ
ไม่โหลดมั่วค่ะ ไม่โหลดมั่ว ดีใจจังเลย ละครสั้นเรื่องนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
เออ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ